พระปิดตาเนื้อผงวัดปราสาทบุญญาวาสนะครับ ออกปี 2506 นะครับ วาระการจัดสร้างเนี่ยคือเพื่อ ระดมทุนนะครับทำนุบำรุงรักษาวัดบูรณะวัดปราสาทนะซึ่งถูกไฟไหม้ออกไปนะครับ นะเนื้อหามวลสารในการจัดสร้างในปี 2506 เนี่ยว่ากันว่านอกจากผงพุทธคุณจากพระเกจิคณาจารย์นะฮะผงมหาราชผงปัทมังผงอิทธิเจ แล้วก็ยังมีชิ้นส่วนของพระบางขุนพรหมเก่านะฮะที่แตกหักชำรุดนะฮะพระจากกุบางขุนพรหมเนี่ยตอนที่น้ำท่วมเนี่ยก็มาเป็นส่วนผสมส่วนหนึ่งอยู่เหมือนกันในพระองค์นี้นะครับนะ อันนี้ก็จะเห็นว่าสภาพนะฮะดูดีสวยงามนิ้วมงนิ้วมือเห็นเต็มฟอร์มอยู่นะครับ วัดปราสาทบุญญาวาสนะพิธีใหญ่ครับพระเกจิคณาจารย์ 234 รูปร่วมปลุกเสกนะครับเรียกว่าปลุกเสกกันล้นอุโบสถนะต้องต่อสายสิญจน์ออกมานอกอุโบสถร่วมปลุกเสกกันนะครับมวลสารดีพิธีดีวาระดีนะครับดีนอกดีในนะครับนะพระองค์นี้นะครับองค์นี้เนี่ยเรามาพร้อมกับใบเซอร์สมาคมนะครับนะฮะแล้วดูเห็นไหมฮะ เป็นบัตรรับรองพระแท้จากสมาคมพระเครื่องพระบูชาไทยนะครับปิดตาเนื้อผง 2506 วัดปราสาทนะครับองค์นี้เนี่ยพร้อมใบเซอร์สมาคมเราเปิด บูชานะครับราคามิตรภาพอยู่ที่ 13,000 บาทครับเลี่ยมทองพร้อมใช้ติดใบเซอร์ไปให้ด้วยเลยนะครับนะในขณะเดียวกันเรามีอีกองค์หนึ่งฮะถ้า เรามีอีกองค์หนึ่งก็เป็นองค์นี้นะครับ นะองค์ขวาเนี่ยมีใบเซอร์สมาคมแต่องค์ซ้ายเนี่ยยังไม่ได้ออกเซอร์นะครับแต่ถ้าดูสภาพองค์ซ้ายจริงๆนะถ้าดูเนี่ยนิ้วมือเนี่ยชัดเจนกว่า นะครับส่วนองค์ซ้ายเนี่ยก็คือเราเปิดให้เช่าบูชาราคามิตรภาพเหมือนกันอยู่ที่ 11,000 บาทตามสภาพนี้เลยก็คือเลี่ยมทองพร้อมใช้นะฮะเนื้อหาเหมือนกันมวลสารเหมือนกันรับรองโดยทางเพจของเรานี่พระแท้ทั้งคู่นะครับ สนใจทัก inbox ครับนะครับสนใจทัก inbox ได้เลยครับครับ ขอบคุณครับ